แม่เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับวันแห่งความรักเดี๋ยวดูครับคู่นี้จะแจกอะไรเป็นอาวุธนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งครับธนกิจโต บูนบินนะครับเจ้าฟอร์ดยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ มาจากหลังสวนจังหวัดชุมพรครับคู่ต่อกรแสนซนครับซิ้วมวยไทย หรือว่าวงศธรเนตรคำนะครับเจ้าไนท์นะครับ วัยสิบห้าปีเท่านั้นเองแม่แต่ว่าส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากบางละมุงชลบุรีครับยกนี้น่าจะเข้มข้นขึ้นครับ รูปร่างโครงสร้างของน้ำเงินดูจะลอยกว่านิดนึงครับ อายุอานามน้อยกว่าถึงหกปีนะครับเอาครับกลัวหรือไม่กลัวครับปัญหาคำถามครับ เอาครับเดินเสียบแล้วแสนซน ต้องซนหน่อยครับ ซนด้วยการออกอาวุธนะครับคุณเมื่อกี้
มาทีมงานของ ชุดพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับแล้วพร้อมด้วยศักดิ์สมชายครับตอนนี้ ทางด้านของคุณยุทธออนไลน์นะครับถือว่าเป็นคนสนิทของ รองผู้การจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเขาเรียกว่าฉะเชิงเทราสองนะครับตลาดตรงเลยทีเดียวพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับช่วงนี้เขาเรียกว่ารอกด่
โอ้ยแม
เขาเรียกรอกดอยู่หน้าตู้
ให้กำลังใจอยู่นะครับ ติดตามเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ครับ เดี๋ยวรองทัดรองทัดครับอืมผู้การมวยโอ้ย
อ่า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 
ลูกนี้มันก้ำกึ่งนิดนึงนะครับ ถ้ามีปัญหาอย่างไรนะครับเรามี วี เอ อาร์ ให้ดูครับ มิติใหม่ของวงการมวยเมืองไทยเรานะครับตอนนี้มี วี เอ อาร์ มาใช้ด้วยนะครับ ในกรณีที่มีการฟาวล์คาบลูกคาบดอก เอ้าดึงดึงแล้วคืนด้วยขวาครับเพชรชุมพร ดึงรอจังหวะนี้ตัดสายลำตัวครับขวางหน้าไว้ กดลงมาตี ยัดขวา แสงโอ้โห
โอ้ย ไม่รอดครับไม่รอดครับโดนแต่ละดอก โอ้โหยัดแต่ละลูกแต่ละดอกนี่แหลมแหลมเจ็บๆนะครับ เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งครับ แม่พี่บ่าวแซกมีความสุขแล้วครับวันนี้ อ่ะได้รับการชูมือเรียบร้อยครับ ชัยชนะไปในยกที่สองครับสวยงามมากครับ ดูจังหวะดึงแล้วเสียบโอ้โหลูกนี้ดูแล้วไม่ได้เจตนาครับแต่ว่าอืมกรรมการโอ้โหโดนจริงๆนะครับ โอ้โหเต็มของดวงใจเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดครับ โอ้โห
อันนี้เต็มเต็มพุง
อันนี้อ่าเต็มพุงเต็มพุง อ่ะดูหลายๆมุมครับจักเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับสุดจะทนครับ
อุ้ย
อ่ะกราบขอโทษนะครับ